พระเอกลิเกมาแรงเอสปราชญาบัวหลวง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
เรียกได้ว่าเรามาอยู่ในยุคที่มีพระเอกและนางเอกลิเกหล่อสวยเก่งและการศึกษาเลิศค่ะ และคลิปนี้ขอพูดถึงเอสปราชญาบัวหลวงกันหน่อย ที่กำลังเป็นกระแสว่าพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวเอสปราชญาบัวหลวงนะคะ เป็นลิเกที่มาจากตะพานหินจังหวัดพิจิตรที่ครอบครัวและญาติพี่น้องของเขาเนี่ยเป็นลิเกกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่เอสเนี่ยได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดอยุธยา และได้ร่วมเล่นกับคณะศรรามน้ำเพชรตั้งแต่ยังเด็ก โดยมีพ่อครูมนรักเป็นคนฝึกสอนให้เล่นลิเก และแสดงมาจนถึงปัจจุบันนี้ และตอนนี้นะคะที่เรียกได้ว่าติดแฮชแท็กกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว เพราะเขาเนี่ยเคยมีข่าวกับน้องนุ่นดำดงค่ะ ส่วนล่าสุดตอนนี้นะคะ น้องนุ่นดำดงเนี่ยก็ได้ออกจากคณะศรรามน้ำเพชรไปแล้ว ก็จะเหลือเพียงแค่เอสปราชญาบัวหลวง ที่บอกเลยว่าแฟนคลับและชาวด้อมเนี่ยก็ยังหนาแน่นอยู่เหมือนเดิม เพราะด้วย skill ของเขาในการแสดงลิเก บอกเลยว่าทำถึงสุดๆ และถือว่าเป็นพระเอกลิเกที่หน้าตาน่ารัก และหล่อเหลาในวงการแม่ยกอีกหนึ่งคนเลยค่ะ ปัจจุบันก็เรียกได้ว่าคนยุคใหม่เนี่ยหันมาสนใจการดูลิเกกันมากขึ้น หากใครอยากไปติดตามเอสปราชญาบัวหลวง แอดมินจะทิ้งไอจีของเขาไว้ให้ทางด้านล่าง แล้วเราก็เข้าไปส่องความน่ารักสดใสของพระเอกลิเกคนนี้กันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset